อ๋อสวัสดีครับผม โอ้โห มาเมื่อนี้ควันไงกรุบเลยครับผม ก็ยังอยู่หน้างาน ยังอยู่หน้างานวิ่งดินคือเก่าครับผม อ่ะขอย้ายเปลี่ยนทางก่อนครับผม พอดีลมมันเปลี่ยนทิศนะครับ ฝุ่นตลบอบอวนครับผม ส่วนผมก็ รอครับ รถไถเฮ็ดทางครับผม โอ้โห รถไถ รถแมคโครเต็มๆครับผม แมคโครอยู่ใต้ลมนะครับผม อื้อหือบ่ต้องสืบครับผม อยู่นอกจอนี้ ยิ่งกว่าหมอกครับผม นะเมื่อนี้ก็ท้องฟ้าเริ่มโปร่งใสครับผม ลมก็เริ่มมีมาแล้วครับผมลม โอ้โหแต่ละบาท เต็มๆครับผมรถแมคโคร อื้อหือ อื้อลม ลมเปลี่ยนทิศแล้วครับผม อู้อืมบ่เห็นหยังเลยครับผมบาดนี้อื้อหือจังบ่ครับผม ถ้าแมคโครบ่มีแอร์นี่ตายคักๆครับผมอยู่ในน่ะ อืมบ่เห็นฮอดรถดำ ชั้นเทิงดินมันแห้งนะครับผม พอดีรถดำเที่ยวเหยียบลบไปลบมามันเป็นแหลวครับผม แต่ชั้นใต้นี้ดินดำดินซุ่มอยู่ครับผม ตอนแรกนี้เป่ากองนี่บ่ต้องพูดถึงครับผม มื้อนี้ก็ ถือว่าวิ่งงานปากบ่อครับผม เจ้าของที่เพิ่นมีรถแม็กรถไถของเพิ่นเองนะครับผม เพิ่นมีรถไถเป็นของเพิ่นเองก็เลย บ่ได้ไปดันนะครับ ก็เลยเอารถมาไว้เฮ็ดทางครับผม อู้ โอ้เต็มเต็มครับผมจักสิไปทางใดครับผมบัดเนี่ย สิไปถ่ายข้างหน้ากับ ย้อนแสงนะครับผม ฮะอดเอานี่แล้วครับผม ถ้าจะไปถ่ายหน้ารถดำก็มันย้อนแสงนะครับผม พอดี เป็นลมเปลี่ยนทิศนะครับผมเป็นลมหมุน โอ้เรียบร้อย ประมาณสี่นาทีครับผม ต่อคันหนึ่ง ฮะ อุ้ย เด็กว่าทีมระเบิดครับผม มาอยู่กับเดก้าครับผม โอ้ยแมคโคร น่ะ ห้องใส่เดียวแล้วครับผม อืม โอ้ ตักแบบสวดๆบุงกีเลยครับผม โอ้โห อืมบ่เห็นหยังเลยครับผม นี่แหละครับหน้างาน อาชีพเกี่ยวกับ ดินกับดอนครับผม โอ้โห ถ้าบ่มีใจมักนี่ เฮ็ดบ่ได้หรอกครับผมอาชีพเนี่ย บ่ว่าสิแดดสิร้อนสิหนาว ฝนสิตก ก็ เฮ็ดลุยคือเก่าครับผมเพราะมันเป็นอาชีพนะครับผม อือหือ ตักเต็มๆบุงกีเลยครับผม เนี่ยผมแมคโครกับรถดำนี่ดียัง ดีแต่ท่อมีแอร์ครับผมบ่คือรถไถ รถไถนี่เต็มๆครับผมช่วง สีควันสีหยังนี้รับเต็มๆครับผมรถไถ ไปดันดินนี่ก็โอ้ถือว่าสุดยอดนะครับผม อือหือ โอ้หนีก่อนครับผม โอ้ยบ่เห็นหยังเลย คันนี้ใส่ ใส่คอกมาครับผม ใส่ผ้าแผง เลยสิได้ตักหลายกว่าหมู่ครับผมคันเนี่ย อืม ควันนี้บ่แม่นแต่ทีมงานผมเองนะครับผม ทีมงานอื่นก็ต้องเจอคือกันครับผม เริ่มเข้าหน้าแล้งครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เป็นดินทรายนะครับแถวแถวบ้านผม โอ้ย บ่เห็นฮอดโตรถแล้วครับผมเห็นแต่หัวรถนี่แหละ อ้าว โอ้ยังบ่พออีก เกือบเพียง หัวเก๋งแล้วครับผม อืมน่าจะ ตักสุดท้ายครับผม เอา ไปเอาคลิปนี้ก็ สิขอตัวไว้เพียงเท่านี้ครับผม บรรยากาศอยู่ บ่อดินนะครับผม ตักดินใส่รถดำก็ประมาณนี้ครับผม บ่มีแล้วครับผมจกสะจกหยังคือเขา มีแต่ลอกหน้านี่แหละครับผม นะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ